เทคนิคในการสร้างงานทัศนศิลป์ เทคนิคในการจุดสี สีที่ใช้ได้แก่สีเมจิก สีโปสเตอร์ หรือสีจากธรรมชาติต่างๆ ในการสาธิตนี้ครูเลือกใช้สีเมจิก เนื่องจากเป็นวัสดุที่ใช้ง่าย เริ่มต้นโดยการจุดสี จุดให้ทั่วทั้งภาพ เริ่มใช้สีที่สองในการจุด เวลาจุดให้นักเรียนพยายามทำจุดให้มีความกลม นำสีที่สามมาจุดเพื่อเพิ่มน้ำหนักบริเวณไหนที่ต้องการความเข้มให้นักเรียนจุดถี่ๆ นำสีที่สี่มาจุดเพื่อเพิ่มน้ำหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณขอบที่เป็นเงา เริ่มตัดเส้นโดยใช้วิธีการจุด เราจะไม่ใช้วิธีการขีดเป็นเส้น เพราะทั้งภาพมีการทำเป็นจุด จะได้มีความกลมกลืนกันทั้งภาพ เพิ่มน้ำหนักในส่วนที่เป็นเงา เพิ่มสีบริเวณที่ต้องการอีกครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ